คนแห่ซูม นนกุลขอบคุณทีมงานผ่านไอจีแต่ช็อตสุดท้ายกับแอฟทักษอรแย่งซีนเต็มๆ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับยิ้มตามกันทั้งโซเชียลเมื่อพระเอกหนุ่มมากฝีมืออย่างนนกุลชานนท์ได้โพสต์ภาพปิดกล้องซีรีส์ Mouse ลงในอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นขอบคุณทีมงานนักแสดงและผู้ชมที่ติดตามผลงานตลอดทั้งเรื่อง แต่ที่พิเศษที่สุดก็จะเห็นเป็นภาพสุดท้ายที่มีแอฟทักษอรมาปรากฏตัวร่วมเฟรมด้วย เพื่อให้กำลังใจถึงกองถ่าย สร้างความอบอุ่นหัวใจให้แฟนๆทันที โดยนนกุลได้เขียนข้อความขอบคุณไว้ว่า ขอบคุณทุกๆคนที่ดู #Mouse ครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูสามารถดูได้ 20 ตอนรวดทาง True ID ได้เลยครับผม และขอบคุณทาง True CJ Creations ที่ให้โอกาสผมในการเล่นเรื่องนี้ด้วยครับ สนุกมากๆ และขอขอบคุณนักแสดงและทีมงานทุกๆคนด้วยครับ และขอบคุณหนึ่งกำลังใจที่มาหน้ากอง กำลังใจสำคัญจากแอฟทักษอรที่ทำให้แฟนๆแห่คอมเมนต์ หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเหล่าแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ โดยเฉพาะภาพสุดท้ายที่มีแอฟทักษอร รวมถึงเจ้าตัวที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า ยิ้มสุดท้ายนั่นปาดน้ำตาไม่ทันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ